จะกินแล้วนะ จะกิน จะกินไก่แล้วนะ จะกินข้าวแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ เชิญครับ โอ้ มันได้ผลจริงๆด้วยว่า กินข้าวเรียกลูกค้า
ขออนุญาตนะคะพี่พอดีหนูมีสินค้ามานำเสนอค่ะ
เอ้า ไม่ได้มาซื้อของแล้วครับ
โอ้โหหนูไม่ได้มาซื้อของค่ะพี่หนูมาเสนอเครื่องกรองน้ำ
พลาดแล้วกู
พี่ใช้เครื่องกรองน้ำอะไรอยู่นี่ดูของบริษัทเราก่อนค่ะกรองได้ทั้งหมดน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำปลาร้าน้ำ
เดี๋ยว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 นะครับ
ค่ะคุณพี่
พอดีพี่มีสายตัวเนี้ยมาใหม่เดี๋ยวให้น้องช่วยดูหน่อย
หนูไม่ตกปลาค่ะพี่
เปล่า พอดีพี่จะให้ช่วยดูของข้างในให้หน่อยตาพี่ไม่ค่อยดี พี่มองสีไม่ชัด
อ๋อได้ค่ะพี่ นี่กล่องมันแกะอย่างนี้นะพี่นะอ๋อสีมันสลับกันกับพี่นี่พี่พี่ดูพี่ดูพี่ดูนี่ มันสลับกัน
แกะแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท โอนหรือว่าเงินสดดีครับ ไม่ต้องตกใจน้อง แกะแล้วไม่รับคืน
มาขายของ อยู่เสียเงินเฉย
เออวะ กินข้าวนี่มันเรียกลูกค้าได้ดีจริงๆนี่หว่า รู้งี้กินต้องนานแล้วเนี่ย โอ้